สวัสดีค่ะป้าแมวก็อยู่ที่สยามไอบีเทพารักษ์ค่ะ ข้างบริษัทซีเกตนะคะ ที่อยู่ข้างหลังป้านี่ก็คือ Yamaha Aerox Yamaha Aerox เครื่องยนต์ 155 ซีซีนะคะ คันนี้จะเป็นสีน้ำเงินดำค่ะ น้ำเงินสวยนะเนี่ย น้ำเงินโทนม่วง มันไม่ใช่น้ำเงินล้วนๆ น้ำเงินโทนม่วงสวยมาก เห็นไหมคะ โลโก้ยามาฮ่าแล้วมีสติกเกอร์แดงขาวตัด เก๋ไก๋สไนเดอร์ไป เอาตรงแล้วล้อนี่นะคะ ดูล้อ เอาล้อแล้วขึ้นมาด้านหน้าเลยเนาะล้อแม็กนะคะ แล้วก็เป็นดิสเบรกนี่ ABS ไม่ใช่ <laughs> PBS ABS อยู่นี่นะคะ ที่เห็นอยู่นี่ ไล่ขึ้นมาอันนี้เป็นโช้คด้านหน้า โช้คคู่ข้างหน้านี้นะคะ แล้วมีไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่นี่ค่ะ เห็นชัดๆเลยนะคะ ไล่ขึ้นมาตรงนี้เลย มาดูไฟด้านหน้าโลโก้ยามาฮ่าก็อยู่ตรงนี้แหละนี่เห็นไหมคะ หน้าผากนี่ก็เป็นดำ หน้าผากเป็นสีดำ ส่วนนี้น้ำมันเบรกอยู่นี่นะคะ อันนี้ตู้ปลาแหละเรียกตู้ปลาก็ได้ กระจกเขาก็ติดไว้เลย เอาหน้าตาล่ะ โอเค หน้าตานะคะนี่น้ำเงินขึ้นมาตรงนี้ แล้วตรงสันจมูก ตรงนี้ป้าเรียกสันจมูกนะ สันจมูกนี่จะเป็นดำเงาค่ะ เห็นไหมคะ สันจมูกเป็นดำเงา รอบดวงตาขึ้นมาตรงนี้น้ำเงินเข้มน้ำเงิน น้ำเงินโซนม่วงโทนม่วงนี่แหละค่ะ แล้วนี่จะเป็นสติกเกอร์เครื่องยนต์ 155 ซีซีนะคะ ไล่ลงมาตรงนี้ก็เป็นนี่ตรงลำคอ มาดูลำตัวด้านข้างกันนะคะ โลโก้ยามาฮ่าจะเป็นสติกเกอร์สีขาว มีสติกเกอร์สีแดงดำ แล้วก็นี่เป็นเหมือนตัวหนังสือตัวเนี่ยเป็นสีขาวนะคะ สติกเกอร์นะคะอันนี้ เป็นเหมือนตัวหนังสือตัวอะไรนะลายอ่ะลวดลายเขาเล่นลายให้เก๋ไก๋นะคะ ไล่ลงมาตรงที่วางพักเท้านี่ ของคนขับก็เช่นเดียวกันค่ะเขาจะทำดีไซน์ไม่ให้กันไม่ให้ลื่นนะคะ แล้วลำตัวด้านข้างนี่ก็เป็นสีขาว ขาวนวลนะคะ ไม่ใช่ขาวโบ๊ะ แล้วก็เป็นนี่ เป็นตัวหนังสืออะไรนี่ตัวหนังสือแบบนี้แหละเนาะนี่นะคะ ยามไอ้หลอกล็อกหลอกหลอกหลอกอะไรนี่แหละนี่แหละนี่นะคะ เป็นตัวหนังสือสีดำโลโก้เขาไล่ลงมาตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นกระเพาะ เป็นกระเพาะแล้วมีนี่ขาตั้งคู่ก็อยู่นู่นกระเพาะตรงนี้ก็เป็นท่อไอเสียค่ะ ท่อไอเสียเป็นสีดำล้วนนะคะ ตัวภายในก็เป็นสีดำด้านที่เป็นครอบก็เป็นสีดำแต่เขาจะเล่นลายให้แหลมให้ความเก๋ขึ้นมา ส่วนโช้คนี่โช้คด้านหลังเห็นไหมคะ โช้คด้านหลังโช้คคู่ด้านหลังแล้วล้อด้านหลังนี่ก็จะเป็น ดำนะคะ ล้อด้านหลังนี่เป็นดำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่เขาทำเป็นแบบ เพชรเลยอะนะตัดเหลี่ยมแบบเพชรเลยเท่เลยนี่ ไฟท้ายไฟส่องป้ายทะเบียนก็จะอยู่นี่นี่ไฟทับทิมล่ะค่ะ หน้าตาเหมือนคนชนเผ่าอะไรผ่าคนหนึ่งนี่แหละ แล้วดูขอบล้อเขานะเขาเล่นนี่มาดูขอบล้อด้านนี้ เขามีเล่นสีด้วยนะ มีเล่นเป็นสีเส้นเป็นเล่นเส้นสีส้มสีอะไรนี่แหละเห็นไหมคะ แต่กลางคืนเนี่ยมันจะชัดนะสีพวกนี้ป้าว่าเหมือน เวลามันอยู่ช่วงกลางคืนนะมันมองเนี่ยมันสีมันเหมือนสีสะท้อนแสงนะไม่รู้นะป้าก็พูดไปตามที่ป้าคิดแหละ อันนี้ก็เป็นนี่ที่กรอง อากาศค่ะนี่ กรองอากาศอันนี้ก็เป็น นี่โลโก้ยามาฮ่าอันนี้ก็จะเป็นสายพานแล้วนี่ก็คือขาตั้งคู่นี่แหละ นี่พักเท้าของคนซ้อนนะคะ อันนี้ ขาตั้งเดี่ยว ขาตั้งเดี่ยวอยู่นี่ ไล่ขึ้นมาตรงนี้มาดูตรงนี้เลย ตรงนี้ป้าเหมือนจะเดี๋ยวนะ เอาดูตรงนี้ก่อน อ๋อดูตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือจะที่เป็นนี่เสียบกุญแจอยู่นี่นี่ อันนี้เปิดป้าจะเปิดเนี่ยเปิดเติมน้ำมันก็กดปุ่มนี้อันนี้เปิดไอ้เบาะนะคะปุ่มนี้เดี๋ยวป้าเปิดน้ำมันให้ดูก่อนดีกว่าโอเค นี่เด้งขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ นี่โอเคปิดให้เขาเลย แล้วขึ้นมานี่ก็เดี๋ยว อันที่เปิดเบาะเดี๋ยวป้าเปิดให้ดูทีหลังดีกว่าเนาะดูตรงนี้ก่อนเลย อันนี้ปุ่มสตาร์ทอยู่นี่ค่ะ ปุ่มสตาร์ทนี่แฮนด์ก็เป็นสีดำนะคะปลายแฮนด์ก็หุ้มสีดำอันนี้เบรกหลัง เบรกหน้าก็จะอยู่นี่นะคะ หรือ เบรกหน้าอยู่นี่นี่นะคะตรงหน้าจอหน้าอะไรนี่ก็อยู่นี่เลยนะป้าเดี๋ยวแง้มๆให้ดูไหม นี่นะคะ ป้าแง้มให้ดูหน่อยโอเค สีน้ำเงินสวยเชียวอันนี้ก็ไฟหรี่สูงหรี่ต่ำอันนี้ก็เลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่แต่ค่ะ นะคะอันนี้ก็ เป็นหนึบเหมือนกัน เบรกหลัง นะคะอยู่นี่กระจกติดไว้แล้วเรียบร้อยกดไปงี้ นี่นะคะ ตรงนี้จะมี ที่เสียบไฟเห็นไหมคะอยู่นั่นป้าชี้ให้ดู มีที่เสียบไฟอยู่นั่น แล้วมาดู เบาะนี่ก็จะเป็นหนัง PVC นะคะ เนี่ย ส่วนที่เป็นคนขับนั่งนี่จะเป็นลายนะคะดำแต่ดำเนียนสนิท แต่ส่วนที่คนนั่งซ้อนเนี่ยเป็นหนัง PVC เช่นเดียวกันแต่จะเป็นแบบด้านๆ นะคะ เป็นเล่นแล้วก็เล่นเห็นเล่นตัดตอนตัดให้ความเก๋ความเท่เดี๋ยวป้าจะกดปุ่มนะ กดปุ่มเปิด โอเค นี่นะคะ โอ้โหลึกด้วย ลึกดีจังเลย เครื่องมืออยู่นี่ค่ะ คู่มืออยู่นี่ คู่มือ มันลึกดีเนาะ มันลึกดีอ่ะ ลึกดี พูดก็พูดนะ ป้านึกไม่ออกเหมือนกันป้าจะใส่อะไร ใส่ไหปลาจ่อมไหปลาร้าไหปลาแดกอะไรป้าใส่ได้สบายเลย หนู มันเยอะมันลึกมันใส่อะไรได้เยอะอ่ะป้าเลยนึกถึงแต่อะไรรู้ป่ะหมวกกันน็อกกับแตงโม นั่นแหละใส่แล้วมันคุ้มเลยผักเผือกอะไรใส่ได้หมดแหละโอเคนะคะ เดี๋ยวป้าปิดให้เขาก่อน รู้ไหมเท่ไหม ป้าก็อยากจะไปเรียนขับรถเหลือเกินแต่คงว่าชาตินี้ป้าก็คงไม่ขับหรอกไม่กล้าขับ นะได้แต่ดูได้แต่ซ้อนเข้าไป สนใจนะคะมาเลยค่ะ สยามไอบีเทพารักษ์ มาเลยค่ะติดต่อมาติดต่อที่นี่ได้เลยโดยตรงเลยค่ะ นะคะและอย่าลืมกดติดตามป้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ป้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ